มาทักทายไอ้เอฟซีเนี่ยสาวน้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟซีครับ อยู่กับสาวหน่อย แล้วก็บ่าวหมูคือเก่าเลยเอฟซี เข้าป่าหาเห็ด ไต่เห็ดคือเก่าครับผม ดอกแรกแหกหมานของสาวหน่อยครับ
นี่ค่ะ
ไอ้คอมเมนต์บ่ต้องเป็นห่วงเด้อครับ ว่าเห็ดมันสิเชื้อตายบ่ตายเด้อครับ นี่เบิ่งเอาครับ หลุมเก่าครับผม ดอกแรกเขาเอาไป บัดนี้ ดอกนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นคู่เด้อครับผม เพราะว่าเห็ดปวกชนิดนี้เขาสิออกเป็นคู่ครับ เห็ดปวกตาบหรือว่าเห็ดโคนขาวนั่นเองเอฟซี สำหรับดอกนี้ก็น่าจะเป็นชนิดขายาวครับเอฟซีครับ เป็นเห็ดโคนขาวขายาว โอ้ หามุมให้เอฟซีได้เห็นไอ้นี่ครับ ดอกเห็ดมันสะท้อนแฮงโพด เดี๋ยวลดแสงลงเอฟซี นี่ เออ ไคแน่ เบิ่งกันครับ ดอกแรกของสาวหน่อยเลย โอ้ย ความงาม ความประทับใจเอฟซี
ขายาวคือขา
ขายาว ขายาว ช่วงมันยาว คือว่าเห็ดเขาดันขึ้นมาครับเอฟซี มันก็แตกครับ ขาแตก
ถมนี่ พอเฮาขุดเฮาถมปุ๊บ มันก็เกิดใหม่ ปีหน้ามันก็เกิดอีก
เกิดหม่องเก่าล่ะครับเอฟซี บ่ไปไสครับ
เฮาสิถมสิ
บ่าวหมูสังเกตแล้วกับสาวหน่อย บ่ได้เว้าเล่น เบิ่งครับ ดอกแรก สาวหน่อยว่าบ่ค่อยงามเด้นี่ เบิ่งขาแน่นๆ แน่นๆ เลยครับนี่ ยังว่าบ่ค่อยงามอยู่ แต่ว่ามันแตกซื่อๆ นี่ครับ ดอกน้อยดอกใหญ่ ขุดแล้วกะขากายกะตาคือเก่าเอฟซี เอา มานี่จังได๋บ่าวหมูสิถ่ายให้เบิ่งครับ ติดตามกันต่อครับผม เอาครับเอฟซีครับ หลังจากเฮาได้ดอกกำลังแทงใหม่ครับ ที่สาวหน่อยพ้อเนาะเอฟซี นี่ครับ บ่าวหมูพ้อครับ แทงขึ้นมาครับ บานแล้วเอฟซี เห็นบ่ครับ ดินกำลังขึ้นจากดิน นี่ครับ แต่ว่าเขาบานแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็นเห็ดโคนขาวขายาว หรือเป็นเห็ดโคนขาวขาโตเอฟซีครับ เขาจะเกิดบ่ไกลจากหม่องเคยเกิดดอกเอฟซี หม่องนี้ก็เป็นหม่องที่บ่าวหมูถ่ายคลิปไอ้ของสาวหน่อยครับ รูปหน้าปกที่เป็นสองดอกกันเอฟซี ไอ้คลิปแทงเดียวแทงคู่นะครับผม นี่แหละ โอ้ย มด โอ้ สำคัญมันกัด มาเบิ่งกันครับผม ขอบคุณคอมเมนต์ครับผม ที่เป็นห่วงว่าบ่าวหมูสาวหน่อยขุดเอาเห็ดแล้วย้านเชื้อเห็ดเพิ่นหายเพิ่นเบิดเนาะ บ่าวหมูสังเกตแล้วครับ บ่เบิด บ่ไปไสครับ ออกหม่องเก่าๆนั่นล่ะ เห็ดครับเอฟซี ขุดเอานี่บ่แม่นแต่บ่าวหมูขุดกับสาวหน่อย เอฟซีเอ้ย ขุดทุกคนครับ เซียนเห็ดเพิ่นหา เพราะว่าทางบ้านผมนี่มันกลายเป็นพาณิชย์ไปแล้วเอฟซี กลายเป็นการหาเห็ดขายครับ ดิ้นรนกันขนาดครับ เซียนเห็ด หาซุมื้อ คนซื้อก็ซื้อซุมื้อครับ เอฟซี เป็นเห็ดโคนขาวขายาวครับ เบิ่งดอกเขาเอฟซี งามบ่ครับเอฟซี นี่ครับ ทีเด็ดเลย ดอกนี้บานครับผม สุดยอด เอาสาวหน่อยกะต่ามาใส่เห็ดแหน่ พอดีสาวหน่อยเพิ่นย่างมาใกล้เอฟซี บ่หันอยู่ไกลครับ เลยบ่ได้เอิ้นสาวหน่อยมาขุด ปกติเป็นสาวหน่อยละขุด เบิ่งขาเบิ่งหยัง สาวหน่อยมากโพดละ สาวหน่อยเอากะต่ามาใส่เห็ดเอฟซี อ่ะ ดอกที่สองครับ สาวหน่อย ครับ พ้อคนละดอกกับสาวหน่อยแล้วเด้นี่ เบิ่งครับขาเห็ด กายกะต่าคือเก่าเลยเอฟซีเอ้ย เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับผม คันหมานก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับผม เอาแล้วเอฟซีครับ สาวหน่อยเพิ่นหมานอีกแล้ว จัดให้ตามคำขอของบ่าวหมูทันทีทันใด ว่าอยากพ้อเห็ดกำลังแทงนะสาวหน่อยว่าซั่น เพิ่นก็ย่างมาพ้อครับ เป็นดอกที่สามแล้วเอฟซี สำหรับดอนนี่ครับ หรือว่าดอนขยะขาประจำนี่เอง
สี่ ดอกที่สี่
ฮะ
ดอกที่สี่
ดอกที่สี่แล้วบ่ เออ ดอกที่สี่เอฟซี สำหรับไปหาพ้อเด้ครับ แต่ว่าสำหรับถ่ายคลิปนี่คือดอกที่สามครับผม ไป สาวหน่อยก็บ่ยอมแพ้บ่าวหมูเด้อ บ่าวหมูพ้อสอง สาวหน่อยก็พ้อสองแล้วครับ มาเบิ่งมาลุ้นขากันครับว่าสิยาวบ่ สาวหน่อยเพิ่นกำลังพิสูจน์ขาอยู่
พิสูจน์ได้
งามเอฟซีเอ้ย เป็นเห็ดโคนขาวขายาวครับ อุ้ย เบิ่งอุปุเลย เอฟซีเอ้ย ไฟเจ้าแหน่จักหน่อย เอฟซี สาวหน่อย พอได้ถ่ายคลิป เอ้ย จั่งใดยาว จั่งใดงามเด้ เอฟซี เบิ่ง อุ้ย สะออนเห็ด สะออนเห็ด เบิ่งใส่กะต่า นี่ มันจะค่อยแม่นเห็ดเขาว่า ลูกค้ามักมักเด้ครับนี่ เฮ้อ สาวน้อย เจ้าเอาอันโตอัน GPS เฮาไปนำตินี่ นี่แหละครับ โตนำทางครับ โตไอ้กัดเห็ดกินเห็ด คันเขากินบ่หลายก็ไคแน่ครับ คันเขากินหลายก็โอ้ย บ่เป็นตาเบิ่งเห็ด คันกินน้อยๆก็ดีครับ สำหรับคนไต่เห็ด มันสิแนมเห็นเห็ดง่าย เอฟซี บ่แม่นหยังดอก เอาออกแน่เด้อนี่ ไต่ในขอบกะต่าเจ้านี่ <laughs> สาวน้อย หอยครับ เอฟซี ตัวนำทาง <laughs> เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับผม ขันหมานครับ มาครับ เอฟซีครับ มาเบิ่งนำกันครับ นี่ละที่บ่าวหมูเว้าเมื่อกี้ครับนี่ ตัวนำทางเลยนี่ ตัวเฮ็ดให้เห็นเป้าหมายครับ นี่ฮอยเขากินเห็นบ่ครับ นี่กิน บัดนี้ยามมาส่องไฟมันสะท้อนไฟ เห็ดขึ้นจั่งซี้ เอฟซี คันบ่มีตัวสังเกต คันบ่มีขาวๆสะท้อนไฟนี่ แนมยาก เอฟซี เอามาเบิ่งสาวน้อยเพิ่นขุดเอาขาเห็ดครับ มาเบิ่งมาลุ้นว่าเห็ดดอกนี่สิใหญ่สิยาวบ่ บ่าวหมูว่ามันคักอยู่แล้ว เบิ่งโคนขาแล้ว นี่ก็สิว่าโคนขาครับผม กว้างครับนี่ ใหญ่เลยนี่ นี่ นี่ ดอกนี่เสร็จเขาแล้วล่ะนี่ ทีมงานหอยเลียครับ <laughs> เห็นโดนแล้วล่ะ เอาออกซะ เอฟซี เนาะ นี่ครับ หอยเลีย ตัวนี้ตัวพาเห็นเห็ดเลย เอฟซี กินเห็ดขาวจันทาน เบิ่งสาวน้อยเพิ่นขุดขายาวแฮงบ่ มาเบิ่งนำกัน เอฟซี
โอ้ นี่ส่ำนี้ล่ะ
เอ้ย เห็ดโคนขาว ขายาวคือขาโต สาวน้อย เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ให้สาวน้อยเพิ่นขวางให้เบิ่ง
ขายาว
โอ้ย ขวางให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ไอ้สาวน้อย เอ้ย เอฟซีเอ้ย เห็ดโคนขาวขายาวครับ
อยู่นี่มีแต่ดอกใหญ่
ๆ เบิ่ง เอฟซี ขากายกะต่าอีกแล้ว อู้ ดอกงามดอกใหญ่ครับ คันเพิ่นออกอยู่ว่างนี่ เป็นที่เด็ดเลย เอามาเบิ่งมาลุ้นกันต่อ เอฟซี คันหมานก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะครับ ใกล้จะสุดดอน ออกดอนนั่นล่ะ กับสาวน้อยนี่ตอนนี้